I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress, you're coming home tonight.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับนุ้ยเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยจะพาเพื่อนๆมาเช็คสถานะนะคะ กลุ่มอาชีพตกหล่น คลังเตรียมเยียวยานะคะ 5,000 บาท เมื่อวานนี้นะคะ วันที่ 2 พฤษภาคม 2563 มีรายงานว่าจากกรณีที่รัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวนั้นนะคะ อาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด-19 ได้รับเงินสนับสนุนรายละ 5,000 บาทต่อเดือนนั้นนะคะ โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนั้นนะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะ ได้ปิดการลงทะเบียนไปแล้วนั้น ล่าสุดนายประสงค์ พูนธเนศ ปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงข้อมูลการช่วยเหลือเพิ่มเติมผู้ได้รับผลกระทบโควิด-19 โดยแบ่งเป็นกลุ่มเปราะบาง กลุ่มคนที่ตกหล่นนะคะ โดยกลุ่มเปราะบาง กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เสนอแนวทางช่วยเหลือ 13 ล้านคน วงเงิน 39,000 ล้านบาท มีดังนี้นะคะ ก็คือเด็กแรกเกิด 2 ผู้สูงอายุ 3 คนพิการ 4 คนไร้บ้าน สำหรับในกลุ่มนี้ก่อนหน้านี้นะคะครม.เพิ่มเงินให้คนพิการ 2 ล้านคนเป็น 1,000 บาทนะคะ จากเดิม 800 บาทต่อเดือนนะคะ ส่วนกลุ่มอื่นเตรียมอนุมัติช่วยเหลือเพิ่มเติม เช่น ผู้สูงอายุ อาจได้เพิ่มจากเดือนละ 600 บาทเป็น 800 บาทค่ะ ส่วนคนไร้บ้านนะคะพม.จะช่วยหาที่อยู่ให้ ส่วนเด็กเล็กนะคะ แม่ลำบากไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกนั้น กลุ่มนี้จะได้ไม่ถึงเดือนละ 5,000 บาทค่ะ เท่ากับอาชีพอิสระและเกษตรกรนะคะ เนื่องจากไม่ใช่ผู้ที่สูญเสียรายได้เหมือนอาชีพอิสระ สำหรับกลุ่มตกหล่นเครือข่ายทางวัฒนธรรมได้แก่ 1. ลิเก 2. ลำตัด บุคลากรในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและกีฬาก็คือ 1 นักกีฬา 2 นักมวย ทั้งนี้ใน 2 กลุ่มนี้อาจช่วยเหลือเท่ากับอาชีพอิสระเดือนละ 5,000 บาท 3 เดือนนะคะ ต้องดูว่าได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจากการลงทะเบียนหรือยัง ถ้ายังนะคะ กระทรวงการคลังพร้อมจ่ายเพิ่มให้ค่ะ ตอนนี้เราก็มาฟังนะคะว่ามีกลุ่มอาชีพที่ตกหล่นกลุ่มไหนบ้างนะคะ นุ้ยก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ฟังคลิปของนุ้ยจนจบ แล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ